เคยสงสัยไหมว่าฉากเปิดตำนานจากหนัง 2001 A Space Odyssey เขาสร้างกันยังไง วันนี้เราจะมาเล่าเบื้องหลังสุดเจ๋งใน 3 นาทีกัน อย่างแรกมนุษย์วานอนพวกนี้คือคนแสดง เมคอัพสุดล้ำในยุคนั้นเนี่ยคือฝีมือของสจวตฟรีบอร์นคนเดียวกับที่สร้างโยดาและชูแบคก้าใน Star Wars นั่นแหละ และที่เคลื่อนไหวได้เหมือนลิงขนาดนี้เนี่ยเพราะได้แดนลิสเตอร์นักแสดงละครใบ้ที่มาออกแบบท่าและเป็นนักแสดงหลักให้กับหนังเรื่องนี้ด้วยโคตรทุ่มเท อย่างที่สองที่พีคกว่า คือทิวทัศน์แอฟริกาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะว่ามันมีความลอยๆอยู่บ้างเมื่อมาดูในเวอร์ชัน Blu-ray นะครับภาพมันชัดขึ้นนะแน่นอนว่าเขาถ่ายในสตูดิโอนะครับและไม่ได้ใช้ green screen ด้วย Kubrick ใช้เทคนิคที่เรียกว่า front projection คือการฉายภาพสไลด์ของจริงจากแอฟริกาไปบนจอสะท้อนแสงขนาดยักษ์ที่อยู่ด้านหลังนักแสดง ซึ่งมันจะดูเนียนกว่า rear projection แล้วก็ green screen ยุคนั้นที่ยังตัดได้ไม่เนียนนะครับ แล้วใต้หิน monolith สุดลึกลับนี่ล่ะทำมาจากไม้แล้วทาสีดำผสมแกรไฟต์ทำให้มันเนี่ยมีสีดำสนิทดูดกลืนแสงจนดูลึกลับและน่าเกรงขามมากๆ แถมสัดส่วนก็ไม่ได้มั่วด้วย เป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 4 ต่อ 9 หรือ 1 2 3 ยกกำลัง 2 และความอัจฉริยะทั้งหมดนี้นำมาสู่การตัดต่อที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ Kubrick ตัดภาพจากกระดูกเครื่องมือชิ้นแรกของมนุษย์ไปสู่ยานอวกาศ เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด เป็นการเล่าเรื่องวิวัฒนาการของมนุษยชาติหลายล้านปีในพริบตาเดียว นี่แหละคือความสุดยอดเบื้องหลังจาก Dawn of Man ที่ทำให้2001กลายเป็นตำนาน ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องเต็มๆเนี่ย ก็ดูคลิปเต็มได้ในเบื้องหลังงานสร้าง Dawn of Man ในช่อง Art Talkative The Movie นะครับ